รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนสิทธิ์ลุงแก้วครับ
ผมนายวิษณุรัตน์นะครับ พวกเรามาจากชมรม UP Travel ครับ มหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้พวกเราจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีความแปลกแหวกแนวจากร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปครับในจังหวัดพะเยาครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมกันนะครับ ติดตาม ตอนนี้พวกเราก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าของร้านเส้นใหญ่กันนะครับ
นี่นะครับเจ้าของร้านเส้นใหญ่นะครับ
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
นี่นะคัรับพี่โยนะครับ
บ
นี่คือพี่โย
พี่โยครับผมอยากจะถามว่าร้านของก๋วยเตี๋ยวของพี่ทำไมถึงตกแต่งร้านแบบนี้ครับ
ก็ พยายามแบบทำร้านไม่ให้เหมือนร้านอื่นนะครับคือธรรมดาก็ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนก็ ร้านอื่นก็เหมือนคล้ายๆกันก็เลยอยากได้แนวคิดใหม่ๆให้มันดูแปลกๆหน่อยครับ
ครับ
สไตล์ร้านก็แบบเป็นแนวแบบวินเทจ แนวโบราณนิดๆทำไงก็ได้ไม่ให้เหมือนที่อื่นนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะเนี่ยเป้
โอ้โห ว่าแล้วทำไมรู้สึกว่าหิว หิวขึ้นมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมแบบเมนูของร้านกันนะครับ พี่โยครับที่ร้านนี่มีเมนูอะไรบ้างครับ
ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใส ข้าวหน้าหมูนุ่มแล้วก็จะมีกากหมู ให้เลือกด้วยครับ
แล้วขนาดแต่ละถ้วยนี้มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก็ มี3ราคาครับ แล้วก็มี30บาท35แล้วก็40ก็คือเพิ่มหมูแล้วก็จะมีพิเศษขึ้นมาคือชามใหญ่ก็คือ80บาทครับผม
กี่บาทบ้างครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็น พิเศษหน่อย คนที่กินเยอะๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ถ้ากินหมดนี่ฟรีหรือเปล่าครับ
ก็เดี๋ยวรอโปรโมชั่นทางร้านอีกทีครับ
อ๋อครับ
แล้วก็พี่โยครับ ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวครับ ที่ลูกค้าติดใจ
ก็ ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนปกติร้านทั่วไปแต่ทางร้านเราจะมีหมูนุ่มที่หมักสูตรพิเศษครับผม หมูนุ่มของเราก็ เป็นหมูนุ่มหมักพิเศษที่ว่านุ่มและเด้งครับผม
พี่ครับแล้วเมนูที่ลูกค้าที่สั่งเยอะที่สุดครับคืออะไรครับที่ทางร้าน
ก็ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ
ครับ
ต้มยำหมูน้ำข้นนี่ครับ ข้าวหน้าหมู โอ้
ครับ
ข้าวหน้าหมูก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มสุกี้ ครับ
โอ้โห น่ากินแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอชิมก่อน ว่าจะนุ่มละลายในปากเลยหรือเปล่า
<laughs> ต้องลองดูครับเดี๋ยวช้อนด้วยนะครับ โอเคตะเกียบก็ได้ครับผม ชิมดูครับ
นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
อื
นะครับ
ม นุ่มมากครับ อร่อยมากเลยครับ
พี่โอครับช่วยบอกทางมาร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่ให้กับท่านผู้ชมหน่อยครับว่ามาทางไหนครับ
อ๋อถ้าเกิดว่ามาจากมอพะเยานะครับมาถึงสี่แยกประตูชัยให้เลี้ยวขวาขึ้นมาทางโรงเรียนพะเยาวิทยาคมครับร้านจะอยู่ตรง ซ้ายมือครับแต่จะต้องเข้าซอยมาอีกหน่อยนึงประมาณ80 เมตรซอยแรกครับซ้ายมือซอยแรกครับผม ก็จะถึงร้านเส้นใหญ่ครับผม
ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเชิญได้ครับร้านเส้นใหญ่นะครับ
งั้นพวกเราก็ ขอขอบคุณก๋วยเตี๋ยวร้านเส้นใหญ่มากครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ เป็นไงครับผู้ชมร้านก๋วยเตี๋ยวที่พวกเราพาไป
นะครับอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว กับถ้วย80นะครับ
วันนี้พวกเราก็ขอจบการพาไปชมร้านก๋วยเตี๋ยวและชิม พอแค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ